อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับผมดีเปรสโซ่นะเป็นผู้ชงกาแฟสดนะครับ มารีวิวตัวนี้ดูนะครับนี่ตัวนี้มี เกมอะไรกันนะครับ pressure ได้ถึงถึงห้าบาร์นะครับ maximum ไฟ แล้วก็ bucket นะครับใส่ bucket มาเติมน้ำก่อนเลยนะครับ น้ำติดขอบวาล์วนะครับแล้วก็ ใส่เข้าไป คิดว่าน่าจะโอเคนะ อืมใส่เข้าไปแล้วก็ bucket ห้าสามมิลนะครับ ใช้บดเบอร์ ปุ๊บ ใช้บดเบอร์ห้าฮะ แล้วก็แต้มนะเดี๋ยวแต้มผมไปไหนเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแต้มผมหายไปไหน งงอ่ะงง เดี๋ยว เจอแล้วนี่ เมื่อเช้ามันลั่นเลยนะ ชูโม่อีกใบเนี่ยเพราะว่ากดแรงมากอ่ะอ่ะ ตรงนี้ต้องดีๆฮะเมื่อกี้มัน เดี๋ยวมันจะรั่ว อย่าให้มีเศษผงกาแฟอยู่ อ่านี่เข้าร่องดีๆนะโอเค อ่ะแน่นๆ ไป อ่ะเดี๋ยวมาดูกันประมาณสองนาทีบวกลบนะฮะสองนาทีบวกลบเดี๋ยวมาดูกัน นี่ไกลๆ เอ้โอ้โอ้เห็นแรงดันเป็นเกณฑ์ว่าแรงดันหรือเปล่า คือตัวหม้อมันก็ นะฮะ เล็กกว่า เตานิดหนึ่ง เดี๋ยวรอนะครับประมาณสองนาทีบวกลบ ตอนนี้แรงดันเริ่มมาแล้วหนึ่งบาร์กว่าครับแล้วก็กาแฟก็มาได้ด้วย ตัวนี้ผมจะไม่ขยับกล้องแล้วกันนะครับให้ดูอย่างนี้เลย นะครับสดๆตรงนี้เลยนะครับได้ดูแรงบาร์ไปด้วย ไปที่สองบาร์นะครับแล้วก็กาแฟก็เริ่มไหลมา แล้วนะ นะครับก็ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะ <laughs> เออจะดูกาแฟหรือดูเกจวัดแรงดันอ่ะดูเกจวัดแรงดันอ่ะ โอ้โหกาแฟก็ขึ้นสวยนะครับดู โหเล็กนิดหนึ่งสี่สามบาร์แล้วนะครับไปที่สามบาร์แล้ว กาแฟก็มาฮะ มีเริ่มรั่วๆนิดหน่อยนะฮะ โอ้โห ไปที่สามบาร์นะครับมากดไม่ได้ฮะของสวยๆฮะต้องมี ให้ดูฮะ ว่ามันสวยที่ตรงเนี้ย เวลากาแฟไหลขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็สามบาร์กว่านะครับสามบาร์กว่า ปุ๊บ อ่าเดี๋ยวลุ้นแล้วครับอ่ามันจะท่วมท่วม bucket แล้วผมปิด ผมปิดแก๊สนะครับ ที่สามบาร์กว่านะครับโอ้โหอย่างสวยนะฮะปุ๊บ อ่า ดูครับนี่ โอ้โหดูดิ นี่เป็นโรบัสต้านะฮะ โอ้โหดูครีมา มันเป็นความสุดยอดของการสกัดกาแฟนะครับที่ได้ครีมามาอย่างนี้นะฮะ นี่ โอ้โห นี่ผมอัดแน่นๆเลยนะ นี่ ครีมาเป็นโคลนเลยนะฮะ นี่ช็อตเหมือนเครื่องเปล่า นะฮะอ๋อก็พิจารณาดูกันนะครับ แล้วก็แน่นอนว่ารสชาติถ้าได้อย่างนี้ก็สุดยอดอยู่แล้วนะครับ ก็แค่นี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณที่อุดหนุนไอเดียด้วยนะครับเลเบโซเมชิโอนี่ครับ เฟซบุ๊กผมนะครับสวัสดีครับ